สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำสาคูไส้หมูทำง่ายๆค่ะไส้อร่อยๆเลยนะคะ สูตรนี้จุดไฟใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปสองช้อนโต๊ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่สามเกลอลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ผัดสามเกลอไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะส่งกลิ่นหอม ใส่หอมแดงสับลงไปแปดสิบกรัม ผัดให้หอมแดงสุกค่ะ หมูบดลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ผัดให้หมูสุก ไชโป๊หวานลงไปสองร้อยกรัม เป็นไชโป๊หวานสับนะคะ น้ำตาลมะพร้าวสองร้อยกรัมอ่าเราจะผัดให้เข้ากันให้น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยละลาย พอน้ำตาลมะพร้าวละลายดีแล้ว เราจะเห็นว่าเขาจะมีน้ำเนี่ยคุกคิกคุกคิกแบบนี้นะคะ ใส่ถั่วลิสงคั่วป่นลงไปหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม เดี๋ยวถั่วลิสงนี่แหละจะทำให้น้ำมันแห้งนะคะ ถั่วมันจะดูดน้ำอ่ะใส่ถั่วลงไปเลย แล้วผัดให้เข้ากัน เนี่ยค่ะพอใส่ถั่วลงไปเห็นไหมน้ำแห้งเองเลย อ่ะผัดเข้ากันดีแล้วปิดแก๊สได้เลย พักไว้ในถาดค่ะ แล้วเดี๋ยวพอเย็นตัวลงเหลือเพียงอุ่นๆเนี่ยก็ให้เรามาปั้นนะคะ ตอนนี้ไส้ของเราก็เย็นตัวลงแล้วนะคะ เดี๋ยววิจะปั้นเลย แต่ก่อนที่เราจะปั้นนั้นเนี่ยให้เรานำสาคูเม็ดเล็กสีขาวค่ะ ไปแช่น้ำนะคะ นี่ค่ะ สาคูเม็ดเล็กสีขาวใช้สามร้อยกรัมค่ะ อ่านี่ค่ะ ไปใส่น้ำมาแล้ว เยอะๆอย่างนี้เลย แช่ทิ้งไว้เป็นเวลาสิบห้านาที ระหว่างนี้เช็ดมือให้แห้งสนิทเลยนะคะ แล้วก็มาปั้นไส้ นี่ไส้นี่ปั้นง่ายๆเลยนะคะ ปั้นไส้เสร็จแล้วได้ทั้งหมดสี่สิบหกลูก ให้เอาสาคูที่เราแช่น้ำไว้เนี่ยไปสะเด็ดน้ำใส่กระชอนได้เลย นี่ค่ะ สะเด็ดน้ำไว้แบบนี้นะ แล้วก็มาเตรียมในส่วนของหม้อซึ้งค่ะ เพราะว่าเวลาเราปั้นแล้วเนี่ยเราจะได้วางตรงนี้เลยนี่นะคะ ปูใบตอง แล้วก็ทาด้วยน้ำมันกระเทียมเจียว หยิบสาคูนะคะ ปูใส่มือ แล้วก็เอาไส้มาวางนี่นะคะ แล้วก็เอาสาคูปูด้านบนกำกำห่อห่อหุ้มๆนะคะ ให้มิดไส้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องกำแน่นมาก ได้แล้วหนึ่งลูกนำวางไว้ในซึ้งใบตองที่เราเตรียมไว้ได้เลย เดี๋ยววันนี้วิปั้นให้ดู ยี่สิบสี่ ลูกนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะปั้นให้หมดไส้ สี่สิบห้า ลูกอะสาคู สามร้อย กรัมที่เราเตรียมไว้อะก็พอดีกันเลยนะคะอ่าตอนนี้วิตั้งน้ำไว้เดือดแล้วนะคะ เราจะนึ่งในไฟกลางที่น้ำเดือดๆแบบนี้เป็นเวลา เจ็ด นาที ครบเวลาแล้วปิดแก๊สนะคะ แล้วก็เปิดฝานี่ค่ะ สาคูของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวสักพักนึงเขาจะค่อยๆใสค่ะพอเย็นตัวลงอ่าพอเราเปิดฝาปุ๊บให้เราใช้น้ำมันกระเทียมเจียวเนี่ยนะคะ แตะลงไปทุกลูกเลยค่ะ ยกลงไปจัดใส่จานค่ะ เวลาจะหยิบให้เราเอามือใส่ถุงมือนะคะ แล้วหยิบขึ้นมาได้เลยอ่าสำหรับฝีมือการปั้นนะคะ เราอย่าบีบให้มันแน่นจนเกินไป จนแบบว่าไม่เห็นเม็ดสาคูอะค่ะ อันนี้ของวีนี่คือว่ายังมองเห็นเป็นเม็ดสาคูนะคะ ดูสวยดูงามดูน่ารับประทาน แล้วก็มองเห็นไส้ด้านในด้วยค่ะสำหรับผักที่ใช้รับประทานเป็นเครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีผักกาดหอมค่ะ ผักชีจะใช้เป็นผักชีไทยหรือว่าผักชีใบเลื่อยก็ได้นะตามชอบเลย วันนี้วิใช้เป็นผักชีไทยค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะอ่ะโรยใส่ลงไปได้เลย สุดท้ายโรยด้วยกระเทียมเจียวค่ะ ใช้ส้อมจิ้มรับประทานได้เลย อือหือ อร่อยมาก ยิ่งทานกับผักนะคะ ยิ่งอร่อย สาคูเรานุ่มนะ เพราะว่าเราแช่น้ำเนี่ยเห็นไหมคะ จะบอกว่าเอาไปทำขายเลยค่ะ สูตรนี้เลยนะคะ